ขี้เกียจล้วนนะครับ ขี้เกียจล้วน เอาครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งขั้นตอนการอัดบั้งไฟท่อ 2 อยู่กับช่างบอมเบย์ ค่ายสายพิณเสียงแคนนะ เริ่มจากการตัดท่อ เขาตัดยาว
เมตรหนึ่งครับ
1 เมตร ตัดท่อเสร็จปุ๊บ 1 เมตร
บั้งสั้น
บั้งสั้นเนาะ สุมหัวก่อน สุมหัวแล้วก็เตรียมนี่ ฝาละไง การใส่ฝาละไง ซีดบึ๊บ บัดอัดออกมาแล้วมันสิยาวเท่าไหร่ ยาวจาก
ได้ 98 ครับ
98 อันนั้นบล็อกหัวนะครับ นี่บล็อกหัว ลงไปเลย บึ๊บ ขั้นตอนต่อไปก็คือ
กรอกทราย
กรอกทรายนะครับ กรอกทราย ทรายมื้อนี้เขาใส่เป็นละเอียดเนาะ
ทรายละเอียดครับ ทรายหยาบอัดบ่งามเที่ยเลย
ช่างบอมเบย์ว่าต้องใส่ทรายละเอียด สายพิณเสียงแคนนะครับ ค่ายสายพิณเสียงแคน ค่ายบ้านพะขะ อยู่เส้นบายพาส เส้นเลี่ยงบ้านนะครับ
เรียบร้อย
เอาเรียบร้อย ในการกรอกทรายเทื่อแรก ในการกรอกทรายเทื่อแรก สากของท่อ 2 นะครับ สากของท่อ 2 มีสี่สากเนาะช่าง มีสากยาวนะครับ สากยาว แล้วก็สากหนึ่ง เอิ้นว่าสากหนึ่งแล้วเนาะนี่ สากแรก สากยาวนะครับ แล้วก็มานี่ สากที่สองต่อมา แล้วก็สากที่สาม แล้วก็สากสั้นสุดท้าย สากที่สี่นะครับ เฮาสิใส่ทั้งหมดสี่สากนะครับ ในการอัดบั้งไฟท่อ 2 นะครับ ใส่ฝาบล็อกนะครับ ขันน็อตเลยบ่นี่
บ่
ยังบ่ทันขันน็อตนะครับ อัดก่อน สากหนึ่งก่อนนะครับ ค่อยสิมาเติมทรายอีกรอบหนึ่ง เติมทรายอีกรอบหนึ่ง นี่คือขั้นตอนนะครับการเริ่มเลยล่ะการเริ่มนะครับต่อไปก็จะเป็นการเตรียมมือ เนาะ เตรียมมือนะครับ มือนี่เป็นขี้เกียจล้วน
เจีย
ขี้เกียจล้วนนะครับมือนี้เป็นขี้เกียจล้วน ใส่ก้านอย่าง
ต้องเอครับ
3A 3A ตอง A นะครับใส่มือของตอง A เด้อ พอ2ค่ายสายพิณเสียงแคนนะครับมือนี้อัดโดย ช่างบอมเบย์นะครับ คันท่อหาก็จะหูจักกันดีในนามของเสือหวย ฟ้าใหม่เสือหวยนะครับฟ้าใหม่เสือหวย
เพื่อนตาอยู่ไสเนาะเพื่อนตาเนาะ
<laughs> เพื่อตาอยากน้ำหอมอยู่ช่วงนี้
เรียวเวียกว่า เพื่อนตาบ่ทันเรียวเวียกว่า
พวกท่านเลี้ยวดอกเสียตาครับอ่ะ มือเรียบร้อยนะครับเตรียม ในการอัด มือของ 3A นะครับผสมเรียบร้อยปรุงเรียบร้อย อันนี้จะเป็นคอ นะคอก็จะเป็นสูตรของแต่ละค่ายเนาะคอเพิ่นสิใส่ถุงมาไว้นะครับใส่ถุงไว้แยกต่างหาก อันนั้นจะเป็นหัวบ่ มือหัวนะครับ มือหัวก็จะชั่งกิโล มีน้ำหนักตวงวัดนะครับเท่าใดนั่นเป็นเรื่องของสร้างเพิ่น เรื่องของสูตรแต่ละค่ายแต่ละบล็อกมันสิใส่ จะขีดจะกำนะครับมือหัวนะ ทุกสัดส่วนเรียบร้อยนะครับ เริ่มกันด้วย มือหัวก่อนเลย ใส่มือหัวลงไปนะครับ อัด มือหัวแล้วปุ๊บก็จะมาอัดมือคอนะครับมือคอลงไปแล้วก็ เป็นมือลำโตนะครับมือลำตัวมือลำโตมือลำตัวแล้วก็ ใส่เป็นเถียด เขาใส่เถียดดินนะบ่เถียดปูนนะบ่
พูดครับ
เถียดปูน
มันอาจจะเป็นน้ำซ้ายก็ได้ ซ้ายตัวนั้นมันส่งแบบว่า
โอ้งามเลยหลายอยู่ งามกูมูเลยเหรอ เอ้ามาเป็นเนาะ แน่นอนเลยเนาะ แน่นอนเนาะ บ่เห็นบ่ นี่คือขั้นตอนโดยคร่าวๆนะ โดยคร่าวๆนะครับ